วันนี้เรามาคุยกันเรื่องกฎหมายฉบับสำคัญมากฉบับหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาเปลี่ยนวิธีคิดของสังคมไทยต่อการค้าประเวณีไปเลย นั่นก็คือ พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี ปีพ.ศ. 2539 ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปทีละประเด็นนะ เริ่มจากปรัชญาเบื้องหลังของกฎหมายฉบับนี้กันก่อน แล้วไปดูกันว่ามันเปลี่ยนนิยามของอาชญากรรมไปอย่างไร มีระบบคุ้มครองแบบไหน แล้วค่อยไปจบกันที่เป้าหมายที่แท้จริงของมันครับ นี่แหละครับ หน้าตาของพรบปี 2539 ตัวจริงเสียงจริงเลย ต้องบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่มันคือการพลิกวิธีคิดเกี่ยวกับประเด็นนี้ไปแบบคนละเรื่องเลย คำถามก็คือ แล้วทำไมถึงต้องมีกฎหมายฉบับใหม่นี้ขึ้นมาด้วยล่ะ เรามาดูแนวคิดเบื้องหลังกันก่อนเลยครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนมุมมองทางปรัชญา จากที่เคยมองว่าต้องลงโทษ มาเป็นการคุ้มครองแทน คือถ้าเป็นกฎหมายฉบับเก่าเนี่ย เขาจะมองว่าผู้ค้าบริการเป็นอาชญากร แต่ฉบับใหม่มองต่างออกไปครับ เขามองว่าคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นเหยื่อของปัญหาเศรษฐกิจสังคม ที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่า และนี่แหละครับ คือสิ่งที่สะท้อนแนวคิดใหม่ได้ชัดเจนที่สุดเลย มันคือความพยายามที่จะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ไม่ใช่แค่จัดการกับอาการที่ปลายทางเหมือนที่เคยเป็นมา ทีนี้พอปรัชญาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย แล้วในทางปฏิบัติล่ะ ตัวบทกฎหมายมันเปลี่ยนไปแค่ไหน แล้วใครกันแน่ที่เป็นเป้าหมายจริง ๆ ของกฎหมายฉบับนี้ มาดูกันต่อเลยครับ หัวใจสำคัญของกฎหมายฉบับนี้เลยก็คือ การแยกคนสองกลุ่มออกจากกันอย่างชัดเจนครับ คือกลุ่มคนที่ขายบริการ กับกลุ่มคนที่หากำไรจากพวกเขา ซึ่งแน่นอนว่าผลทางกฎหมายที่ตามมานี่ต่างกันลิบลับเลย ลองมาดูตารางนี้กันครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยว่า บทลงโทษสำหรับคนที่เป็นนายหน้า เป็นเจ้าของสถานบริการ หรือแม้แต่ผู้ปกครองที่รู้เห็นเป็นใจเนี่ย โทษหนักมากๆครับ ทั้งจำคุกทั้งปรับ คือกฎหมายเขาพุ่งเป้าไปที่เครือข่ายแล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังอย่างจริงจังเลย แต่พอมาดูในฝั่งของผู้ค้าประเวณีเอง โทษกลับต่างกันมากครับ อย่างการชักชวนในที่สาธารณะ ก็มีแค่โทษปรับ ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำแนวคิดของกฎหมายที่อยากจะเน้นการฟื้นฟู มากกว่าการลงโทษให้เข็ดหลาบ โอเค ในเมื่อเป้าหมายไม่ใช่การลงโทษ แล้วจะทำยังไงต่อล่ะ กฎหมายฉบับนี้เขาก็เลยสร้างระบบเฉพาะขึ้นมาเพื่อจัดการเรื่องนี้โดยตรงเลยครับ คือเขาไม่ได้แค่บอกให้ช่วยนะครับ แต่มีสเต็ปวางไว้ชัดเจนเลยว่ากระบวนการจะเป็นยังไง ตั้งแต่การนำตัวเข้าระบบ ไปจนถึงการประเมิน แล้วก็ส่งต่อไปยังศูนย์ช่วยเหลือระยะยาว ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกแต่ละขั้นตอนกันครับ สถานแรกรับเนี่ยคิดภาพง่าย ๆ เลย มันก็เหมือนเป็นด่านแรกครับ เป็นจุดคัดกรองเพื่อประเมินก่อนว่า แต่ละคนต้องการความช่วยเหลือแบบไหน แล้วจะวางแผนต่อไปยังไงให้เหมาะสมที่สุด พอผ่านด่านแรกมาแล้ว ก็จะมาถึงที่นี่ครับ สถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพ ที่นี่แหละคือหัวใจสำคัญของกระบวนการฟื้นฟูทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอาชีพ การเยียวยาจิตใจ การบำบัดรักษา ทุกอย่างจะเกิดขึ้นที่นี่ แล้วตัวเลข 2 ปีนี้หมายความว่าอะไร มันคือระยะเวลาสูงสุดเลยนะครับ ที่คนคนหนึ่งจะได้รับการดูแลอยู่ในสถานคุ้มครองอะ คือมันแสดงให้เห็นเลยว่ากฎหมายตั้งใจจะดูแลกันแบบยาวๆจริง ๆ ไม่ใช่แค่ช่วยเหลือฉาบฉวยแล้วก็ปล่อยไป และศูนย์ที่ว่าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ใครจะเปิดได้หรือเปล่า เรื่องนี้กฎหมายแล้วก็กฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ระบุรายละเอียดไว้ชัดเจนเหมือนกันครับ คือไม่ใช่ใครก็ได้นะครับที่จะมาเปิดศูนย์ได้ เขามีกฎเกณฑ์ชัดเจนเลยว่าคนที่จะมาเป็นผู้อำนวยการเนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าคนที่เข้ามาในระบบ จะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดจริง ๆ เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่การให้ที่พักพิงเฉยๆนะ แต่มันคือการดูแลแบบครบวงจรจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างอาหารการกิน ไปจนถึงการรักษาพยาบาล การเยียวยาจิตใจ แล้วก็การฝึกอาชีพตามหลักสูตรด้วย และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยไม่ใช่ทำกันลอยๆนะครับ มันเป็นระบบราชการที่มีขั้นตอนชัดเจน อย่างที่เห็นในภาพนี้เลย นี่คือแบบฟอร์มคำขอ แล้วก็ใบอนุญาตของจริงที่ต้องใช้ยื่นกันเลยครับทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เอาละครับ เราเห็นภาพย่อยๆ กันมาหมดแล้ว ทีนี้เราลองมาประกอบร่างกันดู ว่าจริงๆ แล้วเป้าหมายสูงสุดของกฎหมายฉบับนี้คืออะไรกันแน่ สรุปง่ายๆ เลยก็คือกฎหมายนี้มันมี2ขาครับ ขาหนึ่งคือการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนที่ค้าประเวณี ให้โอกาสเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนอีกขาหนึ่งก็คือการเข้าไปทลายเครือข่ายอาชญากรรมที่หากินกับคนเหล่านี้ และเพื่อให้ภาพใหญ่ที่ว่ามันเกิดขึ้นได้จริงเนี่ย มันก็ต้องมีรากฐานที่แข็งแรงครับ ซึ่งก็คือพวกกฎระเบียบยิบย่อยพวกนี้แหละ ที่คอยกำกับดูแลทุกขั้นตอน ตั้งแต่การรับตัวไปจนถึงการดูแล เพื่อให้การคุ้มครองมันมีประสิทธิภาพจริง ๆ และทั้งหมดนี้ก็พาเรามาถึงคำถามสำคัญสุดท้ายที่น่าคิดมากๆค่ะว่า ผ่านมาแล้ว 20 กว่าปี กฎหมายที่เคยวาดฝันไว้อย่างสวยงามฉบับนี้ มันทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้แล้วจริง ๆ หรือ